สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Lifeboat ในมินิเกม Survival Game นะครับ โอเค ไป เปิดแล้วปั๊บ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 โอ้โหครับกล่องไหนยังไม่เปิดปึ๊บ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  โอเคได้ของแล้วก็ไปครับ ก็ตอนแรกก็กะว่าจะไปเล่นมินิเกมของ Hypixel นะฮะ แต่ว่า เน็ต แรงไม่พอนะครับ ก็เลยหลุดแล้วหลุดอีกนะฮะ ก็ <coughs> มาเล่น Lifeboat นะฮะ ลื่นกว่าเยอะนะครับ บอกเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับ แทบจะไม่แหลกเลยนะครับ ก็ต่างกับ Lifeboat เยอะนะฮะ Lifeboat ก็อาจจะน่าสนใจจริง แต่ว่ามันก็ยังแหลกอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไว้รอให้มันอุ้ยเหรอโอ้โห มันมีรูด้วยเหรอตรงนี้ เราก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยนะครับ Lifeboat มันน่าสนใจแต่ว่ามันยังแหลกอยู่ มันยังเป็นเวอร์ชันอัลฟาอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอตัวเต็มก่อนแล้วกันนะครับ เราค่อย ไปเล่น Lifeboat กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันตรายในแถวเนี้ย <coughs> ก็วันนี้มาเล่นLifeboat นะครับ ซึ่งก็เป็นเซิร์ฟที่มีแต่ฝรั่งนะครับ ก็ที่ไม่ไปเล่นกับคนไทย เพราะว่า คนไทยก็มันก็เล่นสนุกดีนะในเซิร์ฟที่มีคนไทย แต่ว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะกับการไปเล่นคนที่แบบมีทั้งแฟนคลับเรามีทั้งคนที่ไม่ชอบเรานะครับ มันก็ค่อนข้างจะอยู่ยากนะครับ โอเคครับ รู้สึกเจอคู่อริ <coughs> เจอคู่อริมานี่ มา อยู่ข้างล่างวะเนี่ย <coughs> น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ เสียงก็จะแปลกๆอย่างที่ได้ยินเลยนะครับ ก็ตอนนี้ <coughs> เป็นหวัดนะฮะ แล้วก็เสียงแบบแย่มาก แล้วก็ต้องไอแบบไอบ่อยมากนะครับ I love you นะครับ ก็ อย่างที่เห็นแหละครับ เสียงนี่แบบ ก็อยากมา cast ให้ดูนะ ตอนนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาครับ หากล่องไม่เจอนะครับ โอเค <coughs> โอเค โดดไปนี่ถึงปะเนี่ย ถึงไหมเฮ้ย โอ้โห โคตรเสียวนะครับ แม่ชอบอะไรที่มันเสียวๆ เฮ้ย เอาเจ้าโห อุตส่าห์แบบกำลังหล่อๆเลยครับ หมดเลยความหล่อที่สั่งสมมา โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ ตรงนี้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โหฮะ เจอหลุมมรณะฮะ ลงไปนี่ตายแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจำที่มา โอเค ขึ้นมาวันนี้น่าจะดีกว่านะครับ น่าจะมีโอกาสที่จะเจอคนแล้วก็เจอของมากกว่านะครับ ไม่เจออะไรเลย ไม่เจออะไรเลย โหดร้าย มันมีกล่องปะเนี่ย ทำไมไม่เจอสักอันเลยครับ เห็นกล่องอันนู้นแบบแวบ ไปเลย ไป เฮ้ย เจอคนด้วย เยี่ยม กล่องอยู่บนต้นไม้ปะเนี่ยเมื่อกี้ มีคนอยู่ข้างล่าง โอ้โห ชุดเพชร my god หวัดดี เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะ บินได้ what ก่อนอื่นก็ต้องเอาคนนี้ก่อน เขาเผลออยู่ เขาเผลออยู่ โอ้ my god เมื่อกี้ บินได้ โอ้ god นะครับ สุดยอดไปเลยเพื่อน นายมันเยี่ยมจริงๆ นะครับ ชุดเพชรทั้งตัวฮะ บินได้ด้วย โอ้ดิอ๋ออ๋ออ๋อโห ตีไกลด้วย โห มันโคตรแฮกเกอร์เลยเนี่ยฮะ โอ้โห เจอแบบนี้ผมว่าหนีดีกว่านะครับ แต่มันน่าจะตามเรา อุ๊ย ติด slowness what the what อ๋อ แฮกเกอร์ เอาไงดีวะเนี่ย ตียังไงก็ไม่โดนมันนะครับ ดูดิ ติดสถานะ slowness อ๋อ ตายเพราะแฮกเกอร์ครับ GG ครับ GG fuck you fuck you fuck ไปละ หลบใต้ต้นไม้ละ เข้ามาดิวะ โอเค เยี่ยม